สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็ยังยืนอยู่บริเวณ สถานีหลักสี่นะครับ ตรงนี้ด้านขวาก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ เพิ่งทำคลิปลงไป เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูทางวิ่งนะครับ ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะ ที่วิ่งไประหว่าง สถานีหลักสี่นะครับกับสถานี ทีโอที ที่อยู่ด้านหน้าบริษัท ทีโอที นะครับ เนี่ยนะครับเขามีการวางคานแล้วนะวางคาน cross beam นะครับ วาง cross beam เพื่อจะติดตั้งคานทางวิ่งนะครับตอนนี้ก็ ข้ามฝั่งไปแล้วตอนนี้ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยก็จะลอดใต้ทางด่วนโทเวย์แล้วก็ไปทางด้านข้างของห้างไอทีข้ามคลองเปรมประชากรไป ก็เป็น สะพานลอยเก่านะครับที่เขาเลิกใช้แล้ว ตรงนี้ผมก็มายืนบนสกายวอล์กของรถไฟฟ้านะครับสายสีแดง ที่มีการเชื่อมต่อนะครับเดินระหว่างสายสีแดงกับสายสีชมพู ตรงนี้ก็เป็นจุดที่มีทางวิ่งนะครับผ่าน ใต้โทเวย์ไปนะครับจะเห็นเขาติดตั้ง cross beam แล้วนะครับ ด้านกลางนี่คือถนนวิภาวดีเลยนะครับ นี่ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งไอทีนะ ก็เป็นคู่ขนาน วิภาวดี ก็จะเห็นว่าเขาติดตั้ง cross beam นะครับข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ มีงาน ก่อสร้างนะครับอยู่แถวห้างไอทีนั่นแหละ ตรงนี้ก็เป็น สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ อันนี้ทางวิ่งก็รถไฟทางไกลนะครับ ด้านหน้าตรงนู้นก็เป็นสถานีหลักสี่ของรถไฟทางไกล ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับก็มีทั้งรถไฟทางไกลนะ รถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีชมพูโอ้โหตรงนี้ ถือว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับแท็กซี่รถเมล์ ก็วิ่งไปวิ่งมาบริเวณแยกหลักสี่เนี่ยนะครับ ก็สามารถจะมาขึ้นรถเมล์นะสายต่างๆนะครับ สาย510สาย29โอ้เต็มไปหมดแล้วครับ เป็นการเชื่อมต่อที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบเหมือนกัน ทั้งรถไฟทางไกลนะครับ รฟท.แล้วก็รถไฟฟ้าที่จะเปิดใช้เร็วๆนี้แล้วด้วยนะครับ นี่ก็มาดูตรงนี้นะครับ ถนนกำแพงเพชรนะตรงนี้ก็เป็น สถานีหลักสี่ของรถไฟฟ้าสายสีแดงเขา อันนี้ผมข้ามมาบริเวณด้านหน้าของห้างไอทีสแควร์นะครับ ก็มาดูการก่อสร้างแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปตรงคลองเปรมนะ ก็มีการขุดๆตรงนี้นะครับ เพื่อจะทำ เสานะครับเสาทางวิ่งนี่แหละ ซึ่งจะผ่านห้างไอทีนะครับที่เห็นเป็นห้างตรงนี้คือห้างไอทีสแควร์ ก็จะวิ่งด้านข้างเนี่ยครับระหว่างห้างไอทีกับ ทางเท้านะครับ วิ่งไปเลยตรงนี้ นะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะจะเห็นชัดๆนะครับเขาจะวิ่งด้านข้างของห้างนะครับ ผมยืนอยู่ใต้ยกระดับข้ามวิภาวดีนะครับตรงนี้ นะครับด้านขวานี่ก็เห็นหน่อยนึงก็เป็น ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีแดง ก็ขยับมาตรงคลองเปรมเลยนะครับโอ้โหมาดู คลองเปรมนี่นะ คลองเปรมนี่เรียกสุขีปีเปรมนะครับ ใครมาอาศัยอยู่แล้วก็จะมีความสุขมากๆเลยตรงนี้นะแต่ดูน้ำแล้วก็ไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่นะครับ แล้วบ้านที่อยู่ริมน้ำนี่ก็ดูบุบพังๆนะครับเกิดวันดีคืนดีนอนหลับ ฝันว่าโอ๊ยฝันว่าจมน้ำนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่ความฝันนะมันเป็นความจริง ความฝันจะกลายเป็นความจริงนะครับมันอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าบ้านที่พักอยู่เนี่ยผมไม่รู้ว่ามีคนเข้าไปอาศัยอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่ามีแมวอยู่นะ ถ้าเกิดว่าถล่มลงไปในน้ำนะครับแล้วน้ำเนี่ย ก็โอ้โหมันสีอะไรกันเนี่ยนะ ก่อนนั้นผมมาเนี่ยน้ำก็จะดู มันไม่ดำขนาดนี้นะครับมันยังมีพวกสัตว์น้ำเล็กๆพวกลูกไหลนะ ลูกไหลตัวเล็กๆเนี่ยมันยังอยู่นะครับอันนี้ดำระดับนี้ก็ไม่มีแล้วครับลูกไหลไม่มีแล้วนะ โอ้มันตอนนี้ดำมากๆแล้วครับเขาก็เอาไม้ไผ่มากั้น เพื่อไม่ให้ผงมันลงนะ ก็คลองเปรมนี่ไม่ได้ดำทุกจุดนะครับแต่ตรงเนี้ยดำมากๆเลยครับตรงเนี้ยนะตรงข้างๆห้างไอทีเนี่ย ก็เดินดูสักหน่อยนะครับตรงนี้แนวเขานะแนวที่รถไฟฟ้าเขาจะวิ่งนะครับก็ระหว่างสะพานกับข้างห้างไอทีนี่แหละ นะครับแงะมาดูสักหน่อยหนึ่ง โอ้โหตรงนี้นะครับ กลิ่นพอประมาณนะ ข้างล่างเนี่ยมีวัตถุมีค่าหล่นลงไปเนี่ยหาไม่เจอครับ ไปดีกว่า ตรงนี้นะครับเป็นแนวทางของรถไฟฟ้านะที่เขาจะ วิ่งนะครับวิ่งผ่านไปแล้วก็ไปด้านหน้าก็เป็น ทีโอที ก็นำมาฝากกันนะครับมาคุยมาเล่าในทุกๆวันนะครับ ถูกใจก็กดติดตามนะครับกดไลค์หรือสมัครเข้ามาช่วยสนับสนุนช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ